เพราะอะไรฮะทำไม EPG ถึงเป็นองค์กรที่มีความโดดเด่นด้านนวัตกรรม ลักษณะธุรกิจของ EPG เป็นยังไงครับ
ครับ EPG เนี่ยก็เป็นบริษัท holding company นะครับที่ดูแลในส่วนของลงทุนในส่วนของผู้ผลิตนะครับแล้วก็แปรรูปนะครับโพลิเมอร์และพลาสติกชั้นนำของโลก นะครับซึ่งในการที่จะมีลักษณะของการนำเอาการแปรรูปได้นั้นต้องมีนวัตกรรม เพราะฉะนั้นเราจะมี EPG Innovation Center ในการที่จะเป็นตัวพัฒนาการแล้วก็วิเคราะห์วิจัยนะครับให้ในส่วนการแปรรูปของตัวพลาสติกเนี่ยเข้าไปสู่ในสินค้าที่เป็นในลักษณะของชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะตัวที่หนึ่งเราแปลสภาพของยางสังเคราะห์มาเป็นในส่วนของที่เป็นลักษณะของฉนวนกันความร้อนที่ใช้กับเครื่องปรับอากาศทั้งความร้อนและความเย็นนะครับรวมทั้งทางด้านของเป็น roof insulation ได้ด้วยนะครับส่วนที่สองเนี่ยก็คือเป็นในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการแปรรูปเป็นชิ้นส่วนยานยนต์ที่ใช้กับวงการของรถยนต์นะครับโดยเฉพาะพวก bed liner หรือกระบะ liner แล้วก็พวกหลังคาพวก side step ต่างๆนะครับส่วนที่สามเนี่ยเราก็แปรรูปในส่วนของพลาสติกนะครับให้มาเป็นในลักษณะของพวกเกี่ยวกับ Food and Beverage Packaging ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของบรรจุภัณฑ์ในเรื่องของเครื่องดื่มแล้วก็อาหาร ซึ่งก็จะมีความแตกต่างในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ดีกว่าในเรื่องของการตอบโจทย์กับการกินการดื่มในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นในเชิงของ EPG นะครับก็เลยจึงเป็นบริษัทโฮลดิ้งที่ลงทุนในสามส่วนธุรกิจ พร้อมกับทางด้านของการร่วมลงทุนนะครับกับทางด้านของผู้แปรรูปนะครับยางสังเคราะห์แล้วก็พลาสติกเนี่ยชั้นนำของโลกนะครับก็คือทางด้านของ Zeon Advanced Polymix นะครับและโตไก Eastern Rubber นะครับซึ่งสองส่วนเนี่ยก็เป็นในส่วนของเอ่อ ผู้ร่วมลงทุนนะครับที่เราร่วมลงทุนกับเขานะครับซึ่งเป็นผู้ที่อย่าง Zeon Advanced นะครับเขาก็เป็นผู้ในการที่จะเป็นลักษณะของการผสมยางสังเคราะห์นะครับแล้วนำไปใช้ในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นวัสดุก่อสร้าง หรือว่าเป็นลักษณะของพวกยานยนต์หรือว่ายางล้อรถยนต์ ส่วนของโตไก Eastern Rubber นั้นเขาก็เป็นบริษัทระดับแสนล้าน Market Cap ของเขาเนี่ยนะครับที่ญี่ปุ่น ก็มาลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับการทำพวก Rubber Vibration ทำพวกสายท่อนะครับ hose สายส่งน้ำมันให้กับรถยนต์แล้วก็จักรยานยนต์ทั้งหลายนะครับซึ่งเราจึงสามารถยืนยันได้นะครับว่า EPG นะครับเป็นบริษัทนะครับในการแปรรูปโพลิเมอร์และพลาสติกชั้นนำของโลกครับ ครับจริงๆ Innovation Center ของ EPG เนี่ยเดิมทีเรามีหลักการตั้งแต่สมัย สามสิบเจ็ด ปีก่อนแล้วคือ Aeroflex นะครับเราพัฒนาเราก็จะมีการวิจัยของเราเป็นส่วนเฉพาะ แล้วก็เติบโตมาเป็น Aeroclass เติบโตมาเป็นลักษณะของตัว อี พี พี นะครับเราก็เลยจึงตั้ง EPG Innovation Center ขึ้นมาในปี สองพั ศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับซึ่งทำหน้าที่ในการที่จะมีการวิจัยค้นคว้าและพัฒนานะครับในเรื่องการแปรรูปพลาสติกให้เข้าไปสู่ในส่วนของสินค้าหลักของบริษัททั้ง สาม ส่วนของ EPG นี้นะครับก็คือ Aeroflex Aeroclass แล้วก็ อี พี พี นะครับซึ่งเราก็จะมีเครื่องมือพิเศษ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับในการที่จะทดสอบในเรื่องเกี่ยวกับฉนวนกันความร้อน ในเรื่องของการมีสัมประสิทธิ์การนำความร้อนที่ต่ำ ขณะเดียวกันมีความปลอดภัยเมื่อเกิดการเผาไหม้จะดับได้เองนะครับและควันที่ออกมามีปริมาณที่จำกัดผ่านมาตรฐานทั่วโลก ซึ่งเราอยู่ในประเทศไทย เราต้องจำเป็นในการที่จะพัฒนาสินค้าสูตรของ Aeroflex เราเนี่ยให้เข้ากับมาตรฐานของอเมริกาก็ เอ เอส ที เอ็ม เข้ากับ เจ ไอ เอส ของญี่ปุ่น เข้ากับทางด้านของ บี เอส ของอังกฤษนะครับแล้วก็ทางด้านของพวกที่เป็น บี วัน ของเยอรมัน รวมทั้ง เอ็ม ปา ของสวิตเซอร์แลนด์ เห็นไหมเราก็ต้องมีการค้นคว้าและวิจัยของเราอย่างต่อเนื่อง ถ้าเป็น Aeroclass ของเรานะครับเราก็มีการพัฒนาในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของพวกพลาสติก นะครับในเรื่องของการความคงทนในเรื่องของการไปอยู่กับอุณหภูมิที่ต่ำๆนะครับประมาณลบ สี่สิบ องศา อยู่ๆพุ่งขึ้นมาเป็นร้อยองศาได้เลย เราก็จะมีตู้ในการทดสอบเรื่องเกี่ยวกับวัสดุที่ใช้ในรถยนต์ที่ผ่านความเย็นกับความร้อนในเวลาที่แตกต่างกันนิดหน่อย มันจึงทำให้เกิดความเด่นชัดในเรื่องของการยอมรับนะครับของค่ายรถยนต์ต่างๆ ที่จะนำเอาวัสดุพลาสติกประเภทต่างๆเนี่ยมาใช้กับตอบโจทย์ตรงนี้ได้ อี พี พี ก็เช่นกัน เราก็มีเครื่องมือในการวัดเช่นกันนะครับว่ามันทนกับอุณหภูมิได้ลบสี่สิบแล้วทนได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศาเซลเซียสหรือไม่ เราก็มีเครื่องมือในการทดสอบ และที่สำคัญเรามีเครื่องมือในการลักษณะของ converter นะครับแล้วในการแปรรูปเนี่ยเราจะมีเครื่องมือในการทดสอบกลับ นะครับในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัวโมเลกุลหรือวัสดุของมันครับ